คุณพ่อบ้านเข้าครัวค่ะ เมนูวันนี้น้ำพริกหนุ่ม หนึ่งในเมนูขึ้นชื่อของเมืองล้านนา ทางภาคเหนือของไทย คือน้ำพริกหนุ่ม อาหารพื้นบ้านที่ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมแตกต่างจากน้ำพริกของภาคอื่นๆ โดยใช้พริกหนุ่ม ผสมผสานกับส่วนผสมอื่นๆ เพิ่มรสชาติ โดยสามารถปรุงได้หลายรูปแบบตามความชอบของแต่ละคน บางสูตรมีการใส่น้ำปลาร้าหรือกะปิลงไปด้วย เพื่อเพิ่มเติมเสริมความอร่อย ในคลิปนี้ขอนำเสนอน้ำพริกหนุ่มของคุณพ่อบ้านเมืองน่านเจ้า วัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำน้ำพริกหนุ่ม ง่ายๆค่ะ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง สามารถหาได้ทั่วไป ได้แก่พริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียม เกลือ น้ำปลา เริ่มจากนำพริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียม ไปย่างไฟให้หอมจนเปลือกพองไหม้ เสร็จแล้วนำมาปอกเปลือกที่ไหม้ออก ใส่พริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้ว ใส่ลงไปในครก พร้อมเกลือ โขลกให้เนื้อหยาบๆ ปรุงรสเพิ่มเติมด้วยน้ำปลา ถึงขั้นตอนนี้บางสูตรอาจจะใส่น้ำปลาร้าหรือกะปิลงไปด้วยนะคะ จากนั้นตักใส่จานจัดเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผักชีค่ะ เสิร์ฟพร้อมผัก เครื่องเคียง แคบหมู ได้เลยค่ะ มีเคล็ดลับมาฝากนะคะ สิ่งสำคัญอยู่ที่การเลือกพริกหนุ่ม ต้องเลือกที่ไม่แก่จัด มีทั้งสีเขียวเข้มอ่อนผสมกัน เพื่อให้น้ำพริกมีสีสวยงามน่ารับประทานค่ะ และหากใครอยากทานรสชาติที่อร่อยแตกต่าง ก็สามารถเพิ่มปลาร้าสับหรือกะปิลงไปเพิ่ม และหากใครอยากได้ความหวาน ก็สามารถใส่มะเขือยาวเผาเพิ่มรส หรือหากใครยังไม่ถูกใจ ก็สามารถเติมผงปรุงรสเพิ่มได้ สูตรนั้นไม่ตายตัว จึงสามารถดัดแปลงได้ตามความชอบเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ น้ำพริกหนุ่ม ง่ายกว่าที่คิดไว้ใช่ไหม ต้องบอกเลยว่า น้ำพริกหนุ่มเป็นอาหารที่มีประโยชน์ มีสรรพคุณทางยานะคะ พริกหนุ่มที่มีรสเผ็ด จะช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยย่อยและขับลม ส่วนกระเทียมที่มีรสเผ็ดร้อน จะช่วยขับลมขับเสมหะ แก้ไอ ลดไขมันในหลอดเลือด ยับยั้งการเกิดเชื้อรา ส่วนหอมแดงที่มีรสเผ็ดร้อนเช่นกัน แก้ไข้ แก้หวัด บำรุงธาตุ ผักชีก็จะช่วยละลายเสมหะ ขับเหงื่อ ขับลม แก้หัด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ทั้งยังช่วยในการเจริญอาหารด้วยนะคะ เรียกว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ รสชาติของน้ำพริกหนุ่มนั้นจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มชุ่มฉ่ำ แต่ลักษณะนั้นค่อนข้างหยาบ จนสามารถมองเห็นเนื้อพริกสีเขียว และเม็ดพริกกระจายอยู่อย่างชัดเจน รสชาติของน้ำพริกภาคเหนือนี้จะมีรสเค็มนำ ตามด้วยรสเผ็ดปานกลางไปจนถึงเผ็ดมาก ระหว่างรับประทานจะได้กลิ่นหอมของวัตถุดิบที่ถูกย่างไฟ เมื่อทานน้ำพริกหนุ่มคู่กับข้าวเหนียว แคบหมู ผักสด หรือผักลวก จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ